วัดสิงห์นะครับโอ้สวยจังเลยนะเนี่ย แต่โบสถ์ไม่ค่อยเปิดเนาะ อยากมาถ่ายจังเลย โอ้มีโบสถ์ตรงนู้นด้วยใหญ่หลังใหญ่นะครับ วัดสิงห์นะครับสถานีวัดสิงห์ โอ้เด็กนักเรียนเต็มเลย
ขอชานชาลาและเรือข้ามผ่านไปมาโปรดใช้ความระมัดระวังอันตรายจากขบวนค่ะ เข้าสู่